จ้าพี่น้องพาเลาะสวนเด้อจ้ามื้อนี้ พาพี่พาน้องเขามาสวนจ้ามาหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ไปแกง สิได้พ่อแกงบ่ฝนก็บ่ตกโดนล่ะ มาเห็นแล้วหน่อหนึ่งแล้ว นี่
ยาวจะดี
อย่างยาวเลย
ยาวเลย
บ่ได้มาเบิ่งโดนแล้วเนาะหลายมื้อแล้ว
จักว่ายากอิหยังดอก
<laughs>
เอา
นั่น ไปเรื่อยๆหาได้แกง มันเด้แหนงมันยังสั่นกับสิบ่ได้คือกันบ่นะ
บ่ใหญ่
ฮะ
บ่ใหญ่
ไปทุบๆเอาโลดไปหยัง แหนงน้อยเพิ่นก็หลายอยู่จ้ะเพิ่น เอาเกียร์เพิ่นสางออก นั่นเด้นอนหนึ่งอยู่เทิงหัวนั่น พี่ย่านั่น
มันสูงมันน้อย
แม่น เอามาโลด ร่วมกันพ่อได้แกง
มีหมดเอาย้อนหน่อยนี่ก่อนมีหมด
นั่นไปสองนอแล้ว นี่ตัวนึงเสียงอยู่ในนี่ กอนี่มันมาเสียงอยู่ทางในตัว
มีหก
หก
คือบ่ลงมา มันเป็นอันนี้ตัว เป็นไอ้ แมงเจาะไหม
หน่อไม้แรงเนาะ หน่อไม้แรงเป็นจังซี่แหละ
ใช่
ตัวนั้น
หมดด้วนนะ
ตัดลงโดดอันนั้นอันนั้น ได้อยู่มั้งนั่นได้บ่
บน
เอามาร่วมกันโดด ร่วมกันไปแกง แกงกินร้อนๆก็แซ่บเด้ กล้วยก็เลี้ยงหมดแล้วพี่น้องเอ้ยกล้วยแดงกล้วยบ่ถือฝน
มีหูแย่แย่แล่นกับหูวับ
<laughs> หลายโพดดอกแง่
แย่ก็มี แย่แล่นกับหู
หูแง่ มีบอกก่อนนี่ นี่เด้ ตัดเลย นั่นไปมาๆสิได้แกงเด้อนี่ เออ อู้ตัวนั้นหกเบิดแล้วนะ เขาบ่ได้มาจากมือคือหกแห้งแท้
โดนอยู่แล้ว
ยางบ่ได้เลยนี่หมองนี้
ลงมา
เออ
ปัดโฟ
น้องใหม่กะยาว
สางเบิดนี่
น้องใหม่กะยาว
เอา สางไปเรื่อยๆกัน สางไว้กันจงไว้โดนสิ เฮ็ดยากอาด
ปาดหน่อไม้บักยางยาวเลยพุ่น เออตัดมาเกี่ยวตัดมา แกงได้แกงได้แม่ตัวนี้แม่ นี่แม่ตัวนี้แม่แม่ พุ่นพุ่นพุ่น พุ่น
เดี๋ยวสิสางออกอยู่ สางออกเบิดนั่นละ
นั่นตัวหนึ่งอยู่ทางใน
อ่ะจังจัด เดี๋ยวเอาต้นน้องใหม่ก่อน
โอ้ ได้ หลายโคแกงพุ่นตัวนี้
วางไว้วางไว้ก่อน
หลายอยู่หลายอยู่
เดี๋ยวย้ำออกไกล
มาร่วมกันไว้นี่นะ นี่ทางนี้ทางนี้ก็หลายนออยู่นี่ สิพอได้อยู่ นี่ เอ้ยยาวหมดเลยหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย พูดน่ะ เออหาเอาเลยเด้นี่ นี่น้อยยาวจังสิหาเอาเลยเด้นี่ นี่ หักเอาเลยนี่ เดี๋ยวให้บ้าเกียเพิ่นมาตัด เงามัน กอมันหักเอาเลยแล้วนี่
<coughs>
เอ้ย ยาวไว้หน่อไม้ก็ได้ ว่ามันฝนบ่ตกละแล้ง ว่าเพิ่นสิบ่มีหน่อก็เลยบ่ได้เข้ามาเบิ่ง มาเบิ่งแล้วว่ายาวหมด จั่งซี้ก็เอาไปแกงได้เด้อพี่น้องนี่อ่อนดี แกงแซ่บเด้อจ้ะ เอาเลยนี่ นี่อีกหน่อหนึ่งเอาบ่นี่ หมดเต็มเลย ฮะ นี่เลี้ยงหุ้ยอยู่นี่ หมดเต็มเลย
ที่สูงสิ
บอพอสูงดอก แต่ว่ามันมีหมด ต้องคอหมดออกก่อนหักบ่ได้ดอกมันหมดหลาย
โอ้มันคือแหลมเอาอยู่
ฮะ เอาบ่
ตัดออกไป
ข้อมดออกก่อน เที่ยวกล้วย บ่มีใบ ใบหมดเลย ใบแห้งหมด
แก่เต็มที่
เหลือแต่เขี้ยวกล้วย
ใหญ่ที่สุดแล้วเด้นี่
<laughs> ใหญ่ที่สุดในสวน <laughs> เบิ่งแน่กล้วยแม่พี่น้องกล้วยแห้งกล้วยแล้งเบิ่ง
บ่ตัดหญ้าออกหญ้าบ่มีแนวคุ้มกัน
เลี้ยงหมด หญ้าก็ไว้จังซี่ก่อนเดี๋ยวเพิ่นก็แห้งไปดอก หกสวนก็ได้บ่ได้เข้ามาโดนล่ะพี่น้อง เต็มที่เลย มันสิแตกละตัวนี้ หน่วยย่างอ้วนเลย โอ้ กล้วยเขี้ยใหญ่ตั้งสองเขี้ยพี่น้องพุ่น
ใกล้ที่สุกล่ะ
<laughs> เต็มที่เลย หน่วยย่างอ้วนเลย อ่ะ โอ้ นี่น่ะ ไปบ้านได้บ่มีแต่เขี้ยใหญ่ๆ <laughs>
ใส่ถัง
ได้หลายอยู่พี่น้องได้พอแกงอยู่จ้ะหาไปหามา เลาะไปเลาะมาได้แกง แตง ใส่ถัง
เอิ้นหยังเหี่ยวหน่อไม้
เหี่ยวแมนมันเป็นเหี่ยวหมดแล้ว
เหี่ยวหน่อไม้
นี่ละแกงแสบอ่อนดี ต้มเนาะต้มแจ่วกะปิ
เหี่ยวหน่อไม้
เหี่ยวมันเนาะ แสบอ่อนๆ
ยาวพุ่นบ่
เอาแต่แค่อันนั้นนี่
เอาแต่แค่นั้นมันอ่อน
ตัดปลายออกนี่นะ
ไอ้กล้วยเอาดิ
อ๋อ หลายเอากล้วยเอาไปไว้ใส่เอาไปรดเราบ่แม่นบ่
โอ้ย กล้วยสามเขี้ย
ได้เทิงหน่อไม้ได้เทิงกล้วยแล้วพี่น้อง ขนาดว่าแรงๆเนาะ
จังน้อยจังสิเอามา
แรงๆฝนบ่ตกก็ยัง
ทำความสะอาดอยู่
แรงๆฝนบ่ตกก็ยังได้หน่อไม้แกงอยู่ ว่าแม่นสิบ่ได้แกงเลาะหาเบิ่งซื่อๆ เลาะไปเลาะมาได้หลายอยู่ดี ก่อนนี่ก็3-4 หน่อ ไป เอาไปบ้านไปแกงกินฮ้อนๆ ตัวบัดนี้ หน่อไม้ก็ได้แล้ว กล้วยก็ได้ไปบ่มไว้กิน ไปกลับบ้านจ้า